ผมสู้พี่คิวไม่ได้ว่ะ
จังหวะนี้ไม่ต้องใช้คำคมแล้วครับคชาใจล้วน
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณมากๆครับ
ๆเออ
มัน มันยังไงวะ ขอบคุณครับ เป็นคำที่ผมพูดบ่อยนะ แต่ว่าผม เขาเรียกว่ายังไงอ่ะพูดยังไงก็คือแบบอย่างนั้นน่ะคือผมขอบคุณคือผมขอบคุณจริงๆโอเค เราอาจจะไม่ใช่ศิลปินที่ดีที่สุดเราอาจจะไม่ใช่ศิลปินที่ทำตัวดีที่สุด
น้ำตาแตกจ้า ศิลปินน้ำตาแตกก่อนหนูอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูจะทำยังไงดีอะ
เดี๋ยวผมพูดต่อเองครับ ถึงแม้ว่าเราไม่ใช่ศิลปินที่ดีที่สุดนะครับ โอ้โหเห็นหน้าทุกคนร้องบิ้วมาเหลือเกิน แต่ผมเชื่อว่าทั้งผมทั้งอาชานะครับ จะไม่มีไม่มี วันลืมพวกคุณทุกคนแน่นอน อย่างที่พี่คิวบอกครับ คำว่ารักรอมาทั้งชีวิตอาจจะไม่เจอก็ได้ แต่พวกเราสองคนรักพวกคุณมากๆครับผม พูดต่อได้ยัง
ได้ครับ
พูดต่อได้ยัง
เหนื่อยนิดหน่อย
นะฮะ
ขอบคุณครับก็
อ่ะต่อต่อ
เออปกติผมจะไม่ใช่คนที่ บอกรักบ่อยนัก ทุกคนก็น่าจะรู้ผมไม่เคยพูดเลย น้อยมากที่แบบจะพูดออกไปถ้าพูดไปคือแบบโอเคมันคือแบบเรื่องที่ หยอกกัน หรือเราเล่นกันแต่วันนี้ผมรักพวกคุณครับ
ทั้งอยู่ที่นี่
หน้าจอ
หน้าจอ ทางบ้าน Twitter พันทิป Facebook มีอะไรครับ ทุกอย่าง อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดนะครับหรืออยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ข้างนอกที่ไม่ได้มาในวันนี้นะครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่าบางคน
เอ้า เดี๋ยวสิ
อะไรเรา อะไรเราเฮ้ย คุณ ผมไม่ใช่พระอิฐพระปูน ไอ้บ้า พิธีกรก็มีความรู้สึกเว้ย ขอโทษขอโทษเว้ยก็ก็มีความรู้สึกเหมือนกันแล้วผมรู้สึกว่าผมอะ ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยนะผมรู้สึกดีใจแทนคุณสองคนมากๆเลยนะ คือ คนน้อยคนน่ะ ที่จะมีโอกาสได้มายืนตรงจุดของคุณที่แบบมีคนรักเยอะแยะมากมาย ผมเคยสัมภาษณ์นิชคุณแล้วเขาบอกกับผมประโยคนึงว่าดีมากนะเขาบอกชีวิตเขาแม่งโคตรเลอค่าเลยเว้ยกับการที่เขาเดินลงมาแล้วโบกมือ bye bye แค่เนี้ย นั่นคือการสร้างความสุขให้คนอื่น นั่นคือสิ่งที่เขามีเหมือนพลังวิเศษ คุณสองคนมีสิ่งนั้นน่ะ แม่งโคตรน่ายินดีเลยอ่ะจริง
ขอบคุณครับพี่กิว
เพราะนั้นไม่ต้องสนใจผม
ไอพี่กิว พี่กิวร้องหนักไป
ผมก็มีความรู้สึกไม่ต่างจากเขา เชิญครับ
หัวเราะน้ำตาไหล เอาไปรวมกันได้ เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็จะร้องไห้โอ๊ย
หมดแล้ว
เชื่อว่าทั้งสองคน ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยอยากถ่ายรูปแล้วก็อยากกอดทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้ถ่ายรูปทุกๆคนนะฮะ แต่